บายดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วคือเก่าเหมือนเดิมครับสับปอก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 อยู่แต่บัดนี้นี่ อุ้ย วันนี้จะทำเมนูอะไรคุณป้าปะ
ออมไหม
อ่อมขมนี่ติ จุ่มนี่ติจุ่มมัน ใบมะขีนิน
สะเดา
ปาดคืออ้วนแท้ อ้วนบักขนาดเลย นี่นี่ นี่ ออมหยังออมลาวเฮานี่ติแม่นบ่
เออออมลาว
เมนู ออม นกน้ำ เพิ่นไปเฮ็ดได้เพิ่นไปห้างบ่วงติหื้อแอวได้
แต่ว่า น้อง
แต่กี้คิดพ้ออยู่พ่อใหญ่เลาอยู่ตั้งแต่กี้เลาไปเป่าเอาเด้ เราไปเป่าบั้งเอา
มีเรื่องว่านี่
ฮะ
นกไว้
ไปเป่าบั้งปู๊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 ก็กวักกวักกวักก็เป่าดีดีแต่เรา บั้งเป่าเรา เราไม้ไผ่ เฮ็ดเป่าคือโบสถ์นี่แหมแต่ว่าเป็นเสียงนั่นของเราดีดี
เอา เออนกกวักบ่
นกกวักนกกวักหรือนกไก่นา
เออนกกวักนกไก่นา
เออนกกวักนกไก่นาเดียวกันเอากวัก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 เนี่ย เฮ้ยไปนั่งเงียบๆเป่าอยู่ผู้เดียว
บั้งว่ามันไปอยู่ไส ทั้งบั้งทั้งด่าง
ด่างนั่นเห็นอยู่
เด้บั้งผู้ใดเอาไป
บั้งอยู่ในถุงยาม
ไอ้พ่อแหลมเนาะบั้ง
บั้งเป่า
เออพ่อแหลมแล้วมัน
แล้วมันหาแนวนี้ เราเฮ็ดท่อ PVC เฮ็ด เป่า พ่อแหลมเคยเห็นบั้งเป่าเดียวบ่
บั้งเป่านก ไก่นา
บั้งเป่านก ส่ำด้ามมีดล่ะเราเฮ็ด ใส่ลิ้นตอกลิ่มใส่ลิ้น คือจั่งอั่นเป่าบวชเป่านี่เฮานี่แหม แล้วมันสิมีฮูหนึ่งแล้วเพิ่นเป่าสิเป่าอัดเป่าอัดดอก เป่าปู๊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 ของเราหมาน มื้อละได้เป็นซาวก็มีเนาะแล้วเป่าเนาะ ไปนั่ง มื้อหนึ่งไปเอานำเลาว่าชนะตั้งแต่แล่นจับ มันบินมาตำดังไหม เราไปกางด่างไว้คนเราก็นั่งเป่าอยู่ใต้ด่างบัดนี้ อันโดนแล้วปึ๊บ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 มา ผู้ไปเป็นลูกมือเราก็นอนอยู่ใต้ด่างนั่นแหละมันก็ตำตึก ตำดัง
ตำพากันลุกแล้ว
ตำดังก็ลุกไปจกเอา คันตัวใดมาตำก็สุยหัวเจ้าของไปแล้ว ตัวใดมันอยู่ใกล้ คันเฮากางดังแล้วดังก็สิอยู่ประมาณหัวรถนี่เนาะ
แต่เราหากินดีเด้พ่อ หาอันหนู
มันสิไปของเราผู้เดียวดอก
หาจกฟ้อนจั่งซี้
ปองแดงปองแดงยังมื้อแลงพายดัง
คนผู้หาสายนี่มันเป็นเบิดตัว
เออไปผู้เดียวย่างปองแลงปองแลงไปฮอดค่ำมา
หาหนูหานก
แม่น
พายไม่สาว
พ่อนี่เป็นตั้งแต่หางม่วง
พ่อเอ้ย
หางม่วง
อั่นไปใส่ด่างซีดเบ็ดจั่งสิถามพ่อใหญ่ยุทธโลด พาลูกเขยไปซีดเบ็ด อั่น
แต่กี้ผมหากินบ่เป็นเลยถือแหก็บ่แตก
ซีดเบ็ดปลาสูตร
ตึกแหก็บ่แตกผลมาอยู่นำเราสิดไปสิดปลาสูตรอยู่บึงกุยนี่โอ้ยได้มือละกะมังปางสี ปลาสูตร
กี่เหี้ย
บ่แล้วยืน เอาไม้งามสักเอาของใส่ของเงี้ยนั่นน่ะแต่ว่าอันถุงปลาน่ะเอาของคอ
เออ
เฮ็ดถุงเขียวเฮ็ดถุงเขียวยาวๆเอาของคอห้อยไว้ซ้ำนี่ ไปยืนเฮาย่างไปน้ำบึงกุยกับหม้องใดมันบ้านบ่อนยอบๆๆๆๆกันยองใส่บัดเนี่ย
อันแม่นเลาอั่น
เอากุ้งห้อยกุ้งเอากุ้งห้อยไว้ในของนั่นล่ะ
พ่อแหลมไปเล่นนำเนาะเว้าถูกคอกัน แหนี่โอ๊ย
อ้อจับผูกเสี่ยวกันเด้ล่ะ
บ่เป็นพ่อบ่เป็น แต่ว่าแกเหลี่ยมนี่เบิดเท่านั้น กี่เหี้ยแกเหลี่ยม
ซ้ำนี่คำๆซ้ำนี่พอหนาวๆเนี่ยคักเหี่ยกุ้ง ปลาสูตร
เออ
โยนตับลงไปทกปั๊บสิดปั๊บ
แม่นอยู่ ไปโคก
เก็บใส่เก็บใส่เก็บใส่โอ้ยส่วนสิได้มาพี่น้องเมนูเพิ่น
ขัวนกขัวน กินน้ำกันนะขัวนก
เมนูผู้เฒ่า โอ้คือหนาวแต่สิได้อาบน้ำบ่เนี่ยมื้อนี้
ทีมงานเรา อยู่คนละแก่ละมุมพี่น้อง ในวันพักแรม ป๊าด หยุดกี้เขาแล้วพ่อแหลมดังไฟถ่านบักอย่างดี
ข้อยว่าสิคั่วให้ข้อยย้านเลาด่า
เออเห็นเลาเฮ็ดเอา
มันสิได้อาบน้ำบ่มื้อนี้คือทรงหนาวๆ
<laughs> เอ้ยเฮ็ดแนวกินอยู่คนละแก่ละมุมทางนั้นก็ได้
ลูกเต้าเล่าหลานเขาท่าพ่อท่าแม่
แม่นถ้าพ่อมารับ ถ้าพ่อถ้าแม่มารับตั่ว
เขามีมารยาทว่าเขานั่งอยู่ เขาจะถือถังไปเขาถือขยะใส่ บอกง่ายก็เด็กน้อยว่าผู้ใหญ่พุ่นน่ะ
อ๋อเด็กน้อยมันบอกง่ายเดะบ่คือผู้ใหญ่เดะ ผู้ใหญ่บอกยากเดะ บอกยากเกินผู้ใหญ่มีติบอกง่ายเกินเด็กน้อยมีติ
ปลูกฝังจิตสำนึก
เราก็เคยเป็นเด็กน้อยคือกันเนาะ
ติดตามตอนต่อไปพี่น้องกำลังสีเหลือง
พ่อยุทธกี้เขาแล้ว
กำลัง แต่ว่ากี้หลายบ่ได้เด้อเขาหมด
<laughs> โอ้ยกินซ้ำ กินข้าวแล้วเนาะพี่น้อง กินซ้ำอิ่มนั่นล่ะเนาะ มีบองปลาแดกเนาะ บองปลาแดก กี้ข้าวร้อนๆ จ้ำบองปลาแดกวันนี้ว้าย กินหลายบ่ได้แซ่บบักหุ่งอีกละ ยังไปยิ้ม มายืนชมบ่ กี่ตัวคันอยาก
นี่บ่ได้มันยังหน่อยสิได้
<laughs>
เดี๋ยวเขาสิเบิด อันนี้เขาต้องไปเศร้าเดี๋ยวเนาะ
เรากินอิ่มแล้วเรากินอิ่มแล้ว
นี่คือที่ถ้าใครแล้วกินอิ่มแล้วนะ
ป้ายิ้มแล้วกินอิ่มแล้วแล้ว กินข้าวแล้ว
พอไฟแหลมสิโคนหมู
มันเป็นหนู
พอแหลมเราสิขัวหนู
นกนกนกกวักนกกวัก
นกปากข้าง <laughs>
ปากห้างยังหากินง่ายอยู่หมด
เออ
นี่สู่บ้าน
ว้าย บ้านละบักหลายพุ่นน่ะ พุ่นน่ะเมนูเพิ่น บักบวบ ออมใส่ติบัดนี้ โอ้ทีมงานทางนั้นได้หยังกินเนาะ ย่างไปส่องเบิ่งกันน่ะ <laughs> ทีมงานทางนี้ได้หยังกินน้อเนาะ
ลาบหมูครับลาบหมู
ป๊าดเป็นตาแซ่บแท้วะ
อ้อมกับผักหลายเลยไหม
ลาบหมูลาบหม
เออนั่นแหละก็ใสู่เข้าไปอีก
ป๊าดพ่อครัวตินั่น
บอกว่าครับ
<laughs> พ่อครัวพ่อครัวมีแต่ไส้โสดพี่น้อง
บ่โสดเด้อบักนะ
ฮะ
บักนะบ่โสดเด้
<laughs> ใส่บ่โสด ใส่โสดเพราะว่าเมียบ่มานำเนาะ
เมียก็นั่งอยู่นี่แหม
ใส่
เมียน่ะก็นั่งอยู่นี่แหม
ป๊าดเมียพะนะพี่น้อง <laughs>
แล้วเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วได้
เออ
จากซาคิดเป็นซาดิสแล้ว
โอ้ซาดิสกับอันเมียบ่นี่บ่เมีย <laughs>
มีเมีย
ทั่วประเทศแล้ว
<laughs>
เอิ้นซ่าคิดว่าตีแล้วเอิ้นซ่าดิฮะ
พ่อครัวพ่อครัวมีแต่ใส่สูตรเด้นี่พี่น้อง
ซาคิดซาคิดเอ้ยบ่ซาดิสบ้า
ด้วนด้วนหมูด้วนหมูพุ่นน่ะ เป็นตาเอาเป็นลูกเป็นผัวอยู่เด้พี่น้อง ใส่สูตรเด้อนี่ใส่สูตรผู้บ่าวเด้อนี่
เปล่าเอาเด้อก่อนข่อยสิเอา
ไว้
บอกข่อยเอานะ
เอาล่ะเอาเฮากับนะเฮากับเฝ้าอยู่แหม่ก็เอารถตัว
<laughs> โอ้ยมันเป็นลูกเป็นเต้าอีหล่ะก็บ่เป็นลูกเป็นเต้าจะเอาแล้วเหิง
เออกันลูกกับเต้าเฮาก็เอาลูกเอาเต้าละเอารถละ พอได้เกอ พอได้กอดได้หอมเขาไปซั่นล่ะ อ้าว
บัดนี้นี่เพิ่นสิใส่สีโบราณเดี๋ยวบัดนี้นี่
เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
สิไปใส่สีบ่ใส่เอฟเฟกต์บ่